เอิงใช่ตาคูณไหม
มันไม่ใช่ตาคูณหรอก มัน
คตคูณ
โอ้ยใหญ่มาก ไม่ใช่ได้ไงครับพี่ละ
อ๋อ
ใครจะโชคดีเหมือนเรา
เออ ดู
ไม่ค่อยไปเกี่ยว
เขามีแต่ได้กันแบบตากลมๆ ดูพวกเขาได้
นี่พี่ละ โอ้นี่ตา ต้นนี้มีเยอะอยู่ นี่เห็นไหม นี่ ไม่ใช่ได้ไง เอาเดี๋ยวค่อยไปแกะออก
โอ้ย ดูเด้อพี่น้อง เขาเจ้าไปหาตาคูณ
นี่ที่รัก
พวกข่อยได้พักอย่างตาคูณหรือยายคูณนี่หรือ
ที่รัก
ทวดคูณลงหน่ะเด้อพี่น้อง
อันนี้ตาใหญ่มากเลยนะที่รักมาดูอันนี้เอา อันนี้ตาใหญ่มาก ใหญ่มากเลย โอ้
อุ้ยปลาสักดีๆ จะโดน
โหใหญ่มากอะ
ปลาตอนด้านข้างแล้วแหละนั่นน่ะ
โอ้โห
อย่าไปให้เอาทอดด้านข้างแม่
โอ้โห
โอ้ โห
ใหญ่มากโอ้พิมพ์แตกออกนั่นน่ะ โอ้โห
โอ้ พี่น้องตาคุณ
โหใหญ่มากแต่ว่าเราต้องไปไอ้ล้อมดอก
นี่ ตัวนี้ใหญ่มากเลย
ที่รักตาเห็นนะ นี่ แกะไปอันนี้ก็ได้หมดเลยเอาไปก่อนค่อยไปเหนียวนี่ตรงนู้น
โอ้ตาคุณ
นี่นะ แล้วหนูก็ถ่ายไกลๆ เนี่ย้
โอ ยโอ้ยดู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 ทุกคนใหญ่มาก
สวยมาก ต้นนี้เราได้จับแกเยอะแล้วนะ โอ้ที่รัก
โอ้ ย
สวยมาก
โอ้ย ดูดูดูทุกคน
เห็นไหม
สวยมาก
รูปอะไร ทุกคนวันนี้เราไปหาตาคูณดู เราไปหาตาคูณเราได้ตาคูณมาดูสวยมากมีแต่ลูกใหญ่ๆนี่สวยมาก สวยมากดูคตคูณคตคูณอันนี้นะครับ อันนี้แบบสวยมาก